ตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดธรรมกาย ตอนนี้ครับ
ก็จะมาทำอะไร
จะมาไหว้พระหรืออะไรนี่แหละครับ
ให้อาหารปลาไปแลกเงินก่อน ไปแลกเงินกัน
อันนี้คือเหรียญ10ใช่ไหมแม่
ใช่ อันนี้คือตู้ กดอาหารปลา
ไหน
กระป๋องมันอะ กระป๋องข้างนั้นอะมาวางดิ โอเค วางเข้าไปข้างใน เอาเหรียญใส่ โอเค วาง ออกยัง ดูดิ ออกวะ ออกแล้ว เห็นไหม ไหน
ก็ชอบตัวนี้ที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีรูปแบบนี้
เมนูอาหารปลาใช่ปะ
ใช่มีรูปปลากับ ไอ้นี่มันสามารถให้เราเห็นได้
มันทำให้เราเห็นได้เอาไปซื้อกระป๋องไป
ก็แล้วว่าทำไมมันทำไม่ได้
ไปให้อาหารปลาตรงไหนทิกเกอร์ไปตรงไหน
เลี่ยม ก็แล้วว่าทำไมเมื่อกี้มันไม่แบบมันไม่ลง
ทำไม
เนี่ย มุมตู้มันเยอะแล้วมันจะติดกัน
เหรอเอาไป ให้ตรงไหนทิกเกอร์มาตรงนี้ซะตรงสะพาน รอแม่ก่อนนะ
นก
ให้อาหารปลาแป๊บนึงนะคะ
ชอบ นกด้วยนะแม่
แป๊บนึงนะครับลูก ลงดีๆครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ตรงนี้แหละ
เอ๊ะ
นั่งลงมาขยับอีก
อุ้ยตา
อ๋อนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่ใช่อะไรเลย
นั่งลงดิทิกเกอร์นั่งลง
โอ้
ไหน
ปลาตัวโคตรใหญ่อ่ะ ปลาตัวโคตรใหญ่เมื่อกี้
อ่านดิ
อุ้ย
ไหนตัวใหญ่ปะ โอ้
ใหญ่ปะ
ใหญ่ดิอันนี้ก็ลอง
ที่ของ ปลาใหญ่
ให้มัน โอ้ย
แม่นี่เหมือนลูกปลาเลยอ่ะ
ฮะ
เหมือนลูกปลาเลยอ่ะ
มันไหน หอมปะลองดมดิหอมปะ
แม่หมวก
หอมปะ อะไร
แม่ลูกหมวกอ่ะ
ฮะ
หมวก
รูปเลยนะ
หมวก
หมวก เอ้ย
แต่แม่บอกกระดม
<laughs> เป็นไง
มันก็มันเหม็นอ่ะ
เหม็นปะเอาให้ปลากิน
ก็เอาความหอมนิดหน่อย มันก็
อุ้ย
มันเหม็นเอาความหอมอ่ะ มันเหม็นเอาความหอมอ่ะแม่
เหรอ
เฮ้ย เอาพี่มัน
ชอบไหมไม่ชอบไหมไม่ชอบไหม
นี่คือช้อนพิเศษ โอ้โหเตาโอ้โหเตาโอ้สะบัดน้ำใส่เกลือ
โอ้ดูดิ เยอะมากเลย
โอ้
ไหนสะบัดน้ำใส่เกอร์เหรอ
แกง
มันสะบัดน้ำใส่เกอร์
ใส่แล้ว มึงก็สิ
<laughs>
ก็จะลอง
เยอะมากเลยใช่ไหม
ว่ามัน ถ่ายมา เฮ้ยแม่ตรงนั้นจะมีเปล่า
ตรงไหนอ่ะทิกเกอร์ลองโยนไปสิทิกเกอร์โยนดีๆนะไม่ต้องยืนทิกเกอร์ไม่ต้องยืนลูกเดี๋ยวร่วง ตั้งไป
อุ้ย
ถ้าร่วงนะปลากินแน่นอน
เอา
ปลากินเกอร์
ทำได้จริง
ค่อยๆนะระวังร่วงนะ ไม่ต้อง อืม ดู ทิกเกอร์ดูนี่โทรศัพท์แม่ร่วงทำไงนะ
จะสั่งให้ลูกปลากินใช่ไหมแปลว่าช็อกโกแลต
<laughs> ปลานึกว่าอะไรนะ
แต่ นี่มันใช่กังหันลมปะ
ไหน
มันมีเขาหมุนๆเลย
มันคือที่บำบัดน้ำ เอาให้ปลาที่ปลารออยู่ ขยับมาหน่อยก็ได้ที่ขยับทิกเกอร์ขยับมาข้างหน้าหน่อยก็ได้ขยับมาข้างนี้หน่อยก็ได้
อุ้ย สะบัด สะบัด มันสะบัดน้ำใส่
ขยับมาข้างหน้าหน่อยก็ได้ก็จะเห็นปลาได้ไง
มายังพอยัง ก็อยากเห็นปลาเป็นฝูงๆเลย
<laughs> อ่ะโยนไป โอ้
แม่มันจับก็มีเหรอ
ไหน
นั่นน่ะ
เออมันเป็นตัวน้อยๆไง ทิกเกอร์ก็โยนไปไกลๆหน่อย ทิกเกอร์ก็โยนไปไกลๆหน่อยอันนั้นโยนให้ใครกินนะบนพื้นนะให้ปลามันกระโดดขึ้นมากินเหรอ <laughs>
ให้นกกิน
แล้วมันจะกินยังไงอะ
นกกิน
ไม่มีนกแล้วหรอ
นี่น่ะ
เออ นกเต็มเลยจ้ะ นกรออาหารใช่ปะ นกรออาหาร
นกเยอะด้วยนะ
อะไรอะ
นกก็เยอะ
โอเคแม่เทให้ไหม เอาป่ะ
เอาเลย
มาทิกเกอร์ขยับมาตรงนี้
คือ
โอเคเดี๋ยวก็จะได้มองเห็น
นกไง
โอ้ย เฮ้ย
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 ไป
เฮ้ย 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 เต็มเลย
เต็มเลยทางถึงแล้วนะ
แต่แม่เทไปแล้วตั้งแต่อันแรกแล้ว ทิกเกอร์ก็ปัดอ่ะตรงนี้ให้มันลงไปกินให้เขากินข้างล่างนี่เดี๋ยวปัดทิกเกอร์เออโอเค
นี่ชอบมาดิ
อืม
ไม่ต้องเสือ มันเป็นสีม่วงก็ได้อันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยน้ำปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยอะ
นะ
ข้าวตรงนั้นอะ
เย้
ไปกิน อื้อหือ เป็นไง เป็นไง ฟินปะ ฟินไหม ไหนดูดิ ไหนไก่
นี่ พี่ไก่
ไก่ เอาไปเดิน
แต่แล้วก็มีพวกวัวอะไรนี่ใช่ปะ
ใช่เอาไปนั่งนู่น
อะไรวะ ฮะ อะไรอ่ะ
ไหน หมูกินอะไร หมูกินอะไร
ไม่เหรอ
ถั่ว อันนี้หมูตัวอ้วนมาทิกเกอร์เลย <laughs> เอาไปนั่งนู่นนะ มีตัวอะไรบ้างแกะนั่งลง ไหนกันใต้ เอ๊ะไหน กระต่ายหัวแตก
กระรอก
อืม
กระรอกคือไม่เห็นกระรอกวะเนี่ย เห็นรูปอ่ะ
เอามานั่งลง
เห็นรูปช้าง
มาเดี๋ยวมา นั่งลง
รู้สึกว่างูหายไปค่ะ
นั่งดีๆ อาหารมายกมือ อร่อยปะ ไปกลับบ้านกันปะ
อยากเห็นงูอ่ะ
งูอะไรอ่ะ
ที่มันมีพวกงูอะไรนี่ใช่ปะ
อืม เต่ากัดมือ กัดมือขาด เต่ากัดมือขาด
พวกงูหายไปเหรอวะ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ